เช้าที่ร้อยเอ็ดแดดไม่รีบ ผมขับรถเลี้ยวเข้าวัดบูรพาพิราม ลมพัดยอดไม้เหมือนกำลังจะบอกว่า ค่อยๆเดิน เดี๋ยวความสงบก็จะเดินมาหาเราเอง ด้านหน้าเป็นองค์พระพุทธรูปปางประทานพรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ยืนสูงสง่าแบบไม่ต้องประกาศตัว แค่เห็นก็ทำให้เรื่องราวมากมายในหัวเราสงบลงได้ทันที เหมือนมีใครบางคนกดปุ่มมิวให้กับชีวิต ผมเดินเข้าลานวัดอย่างเงียบๆ เสียงรองเท้ากระทบพื้นซีเมนต์ฟังได้ชัด เพราะความเงียบของวัดมันไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นความเต็มของอะไรบางอย่างที่เรามองไม่เห็น พระท่านยืนประทานพร มือชี้ลงแบบเรียบง่าย แต่ใจผมกลับคิดเยอะกว่า ตามประสาคนสมัยนี้ ที่ยังอยากได้ทั้งโชค ทั้งความรัก ความสำเร็จ ข้างในฐานพระมีคนกราบพระอยู่ไม่กี่คน บางคนขอให้หายป่วย บางคนขอให้ลูกสอบติด บางคนขอให้หนี้บางก้อนหายไปเฉยๆ ที่นี่คือธนาคารแห่งความหวังของมนุษย์จริงๆ ผมจุดธูป3 ดอก ขอให้ตัวเองมีสติพอที่จะไม่ทำเรื่องอะไรโง่ๆบ่อยเกินไป มีสมาธิพอที่จะทำงานให้สำเร็จตามสัญญา มีโชคเล็กๆ ติดมือเวลาเงินฝืด ไม่ใช่เพื่อร่ำรวย แต่เพื่อไม่ต้องเดือดร้อนใคร ตอนเดินออกจากวัด เงาของพระใหญ่ทอดยาวลงลานวัด แสงเช้าเปลี่ยนไปทีละนิด เหมือนกำลังค่อยๆบอกว่า เวลาไม่เคยหยุดคอยใคร แต่ก็ไม่เคยเร่งใครเหมือนกัน เราต่างมีเรื่องรีบเร่งเอง ผมเงยหน้ามององค์พระเป็นครั้งสุดท้าย คิดได้ว่า เรามันคล้ายเงานั่นแหละ สวยเท่าที่แสงจะให้ แต่เดินต่อไปข้างหน้าเสมอ ออกจากวัดวันนี้ ไม่ได้ได้โชคแบบใหญ่ทันใจ แต่ได้ใจเบาขึ้นเล็กน้อย พอที่จะขับรถไปที่อื่นโดยไม่กังวล ทริปนี้ยังไม่ได้จบ เดี๋ยวเราไปคุยกับเมืองร้อยเอ็ดกันต่อ ออกจากวัดบูรพาพิราม ผมรอให้แดดบ่ายแก่ค่อยๆอ่อนตัวลง และขับรถมุ่งหน้าไปยังบึงพลาญชัย เพื่อให้ได้พักใจในตอนเย็นบ้าง พอถึงบึง ลมเย็นจากน้ำพัดขึ้นมาปะทะหน้า เป็นลมชนิดที่ทำให้หัวใจ ยอมลดระดับความเครียดลง โดยไม่ต้องกินวิตามินอะไรทั้งนั้น รอบบึงมีผู้คนมาวิ่งออกกำลังกายกันเพียบ อีกทั้ง ฝีเท้ากระทบพื้นเป็นจังหวะเหมือนกลองของทหาร แต่สีหน้าทุกคนดูไม่ได้สู้รบเท่าไหร่ มีแต่สีหน้าที่วันนี้ขอชนะตัวเองก็พอแล้ว ฝั่งด้านหนึ่งมีเด็กนักเรียนเป็นกลุ่มๆ ยูนิฟอร์มยังไม่ทันถอด กระเป๋ายังสะพายอยู่ แต่เสียงหัวเราะเด็กดังเหมือนกับปิดเทอมไปแล้ว บางทีก็แปลกดี ผู้ใหญ่พยายามหนีความจริง ส่วนเด็ก พยายามยืดเวลาแห่งความจริงให้นานที่สุด ริมบึงอีกมุมเป็นหนุ่มสาวนั่งคุยกันสองสามกลุ่ม คนหนึ่งยื่นชาไข่มุกให้ อีกคนยิ้มแบบเขินๆ ในขณะที่สายลมช่วยปิดบังบทสนทนา ที่เราไม่ควรได้ยิน ผมมองแล้วรู้สึกว่า ความรักในเมืองเล็กๆ ไม่ต้องการคาเฟ่แพงๆ หรือแสงไฟดีๆ มันต้องการแค่ม้านั่งตัวหนึ่ง กับเวลาในมือเท่านั้น อีกฟากหนึ่งของบึง มีคู่รักคู่หนึ่ง ปั่นเรือจักรยานในน้ำ ปั่นไปหัวเราะไป เหมือนเพิ่งคบกันไม่นาน หรือ ไม่ก็รักกันมานานแล้ว นานมากจน ทะเลาะกันไปหมดแล้ว เหลือแต่เสียงชีวิตหัวเราะที่เป็นต้นทุน ใครจะไปรู้ ความรักมันไม่เหมือนวิทยาศาสตร์ พอจะวัดอะไรได้อยู่แล้ว มีผู้สูงอายุสองคนเดินแกว่งแขน แต่สีหน้ากลับร่าเริง เหมือนเด็กม.ปลายบางคนที่ผมเห็น บางที กาลเวลาอาจจะพรากความแข็งแรงไป แต่ดันมอบสติแบบมั่นคง มาชดเชย แสงสุดท้ายของพระอาทิตย์สะท้อนบนผิวน้ำเป็นริ้ว เหมือนจินตนาการ กำลังเก็บงานโชว์ปิดท้าย เสียงนกเหนือบึงกำลังบินกลับรัง ส่วนคนเราก็ต้องเดินกลับบ้านตัวเอง หลังจากใช้พื้นที่สาธารณะแห่งนี้เป็นยิมชีวิตชั่วคราว ผมยืนมองบึงสักพักแล้วคิดขึ้นมาได้ว่า ชีวิตคนเรา ก็มันเหมือนเย็นวันหนึ่งที่บึงพลาญชัยนี่แหละ มีคนเพิ่งเริ่มออกกำลังกาย มีคนเพิ่งเริ่มรัก มีคนกำลังรักษาโรค มีคนกำลังลืมเรื่องเครียด มีคนกำลังพยายามหาอะไรบางอย่าง และมีคนที่ไม่ได้หาอะไรเลย แค่อยู่เฉยๆก็พอ ลมเย็นตีแผ่นหลัง แสงสุดท้ายค่อยๆโน้มตัวลงใกล้แนวกิ่งไม้ ผมต้องรีบไปต่อ เพื่อไปชมวิวสวยของเมือง และไปไหว้พระบนที่สูงที่สุดของเมืองแห่งนี้
ไปครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูวิวข้างบนหอโหวดแล้วเนาะไป
หลังจากที่เดินเล่นที่บึงพลาญชัย ผมก็มาหยุดที่หน้าหอโหวด ลมเย็นปลายวันพัดมาแบบไม่เกรงใจความร้อนตอนบ่าย พระอาทิตย์ย้ายตำแหน่งลงต่ำ เหมือนคนพร้อมที่จะเก็บร้านกลับบ้าน ผมขึ้นลิฟต์ไปยังจุดชมวิว พอลิฟต์เปิดออก เสียงลมแรกปะทะใบหน้า มันทำให้ผมรู้สึกทันทีว่า เมืองหนึ่งเมืองไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากตึก ถนน และร้านค้าเท่านั้น แต่มาจากผู้คน ความฝัน และวิถีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปพร้อมๆกัน ด้านล่างคือเมืองร้อยเอ็ดในเวลา 5-6 โมงเย็น รถยังวิ่งอยู่ แต่ไม่รีบเหมือนตอนกลางวัน ฝุ่นควันบางๆ เหมือนเพิ่งเคาะออกจากปอดของเมือง บึงพลาญชัยเป็นวงสีเขียวเข้มคั่นกลางเมือง เหมือนหัวใจที่เต้นอยู่เรื่อยๆ แบบไม่ต้องมีใครเห็น บ้านหลังเล็กหลังใหญ่ ถูกจัดวางเรียงเหมือนกระดานหมากรุก บางหลังคงจะมีคนกินข้าวพร้อมกัน บางหลังคงจะมีคนรอให้ใครกลับบ้าน บางหลังคงจะมีคนอยู่คนเดียว แต่ไม่เหงา และบางหลังคงจะมีคนอยู่มากมาย แต่กลับเงียบที่สุดในซอย พระอาทิตย์เริ่มเปลี่ยนสีของมันเป็นสีทองส้ม แล้วค่อยๆ จางไปแดงเรื่อ เหมือนหมึกที่กำลังจะหมดจากขวด แสงมันสะท้อนบนองค์พระใหญ่ที่เราไปมาเมื่อเช้า เหมือนเมืองกำลังตั้งฉากไฟปิดท้ายให้คนทั้งเมืองได้พักตัว ผมเดินขึ้นไปชั้นบนสุด เพื่อไปไหว้พระ พระองค์เล็ก วางอยู่สูงสุดเหนือเมือง ผมยกมือขึ้นไหว้แบบเงียบๆ ไม่ได้ขออะไรมากมาย แต่ขอให้ตัวเองมีแรงพอที่จะรับมือกับวันพรุ่งนี้ จะดีจะร้ายก็ขอให้ไม่พังง่ายเกินไป และถ้ามีโชคเล็กๆ ติดมาด้วยก็จะถือว่าเป็นโบนัส ระหว่างยืนมองเมืองจากชั้นบนสุด ผมคิดขึ้นมาได้ว่า คนเรามักจะมองชีวิตตัวเองใกล้เกินไป จนเห็นแต่ปัญหา พอได้ลองมองมันมาจากมุมสูงแบบนี้ ก็เห็นได้ว่าหลายๆเรื่องมันไม่ได้ใหญ่อย่างที่คิด พระอาทิตย์ลับขอบหลังคาไปอย่างช้าๆ เหมือนกำลังจะบอกว่าวันหนึ่งวันจบลงไปไม่ใช่เพื่อหมดแรง แต่เพื่อให้เราได้เริ่มต้นใหม่ในอีกรอบของตอนเช้า ผมเดินกลับเข้าไปในลิฟต์ ลมหายใจลงต่ำกว่าเมื่อ2 ชั่วโมงก่อน ไม่ใช่เพราะเหนื่อย แต่เพราะใจมันสงบลงนิดหนึ่ง ก่อนจะเดินออกจากหอโหวด ผมอยากทิ้งคำถามไว้ให้คนคิดต่อ ถ้าชีวิตเราเป็นเมืองหนึ่งเมือง แล้ววันนี้เราใช้ชีวิตอยู่ตรงถนนเส้นไหนของมัน และที่สำคัญกว่านั้น เรายังอยากเดินต่อไปบนถนนเส้นเดิมอยู่หรือไม่ หรือถึงเวลาที่ต้องเลี้ยวไปทางใหม่แล้ว